สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเรตติ้งของการ์ตูน ben ten ในแต่ละภาคเนี่ยได้คะแนนไปเท่าไหร่กันบ้าง ถ้าคุณผู้ดูสงสัย คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปรับชมกันเลย มาดูกันที่ภาคแรกกันก่อนเลยครับ กับภาคคลาสสิก ภาคนี้ถูกฉายในปี สองพันห้า เป็นเรื่องราวของเบนเทนิสัน เด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไปวัย สิบ ปี ที่ได้เที่ยวพักร้อนกับปู่ของเขา พร้อมกับญาติอีกหนึ่งคน แต่แล้วชีวิตของเบนนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะได้พบกับออมนิทริกซ์นาฬิกาจากต่างดาวที่สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้มากกว่า สิบ สายพันธุ์ โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ ภาคต่อไปภาค Alien Force ที่ฉายในปี สองพันแปด เรื่องราวดำเนินต่อจากตอนจบภาคคลาสสิก ห้า ปี เมื่อปู่แม็กซ์หายตัวไปกับการสืบคดีกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าไฮบริดและอัศวินอมตะ เบนเลยต้องร่วมมือกับเกวนลูกพี่ลูกน้องของเขา และเควินอีเลเว่นอดีตศัตรูคู่แค้นที่มาร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือปู่แม็กซ์ด้วยพลังใหม่จาก Omnitrix รุ่นอัปเกรด โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดสี่ คะแนนครับ ภาคต่อไปภาค Ultimate Alien ที่ฉายในปี สองพันสิบ เมื่อความลับของเบนถูกเปิดเผยให้โลกได้รู้แล้ว เบนเทนนิสันก็ยังคงต้องรับบทเป็นฮีโร่เพื่อปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ ด้วย Ultimatrix นาฬิกาที่เพิ่งได้มาใหม่ สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนขั้นสุดยอดได้ หรือร่าง Ultimate นั่นเองฮะ โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนครับผม ภาคต่อไปเป็นภาคที่หลายๆ คนมองว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดของ Ben ten อย่างภาค Omniverse ที่ฉายในปี สองพันสิบสอง เรื่องราวดำเนินต่อจากภาค Ultimate จบลง เกวนกับเควินต้องย้ายออกจากเมืองที่ห่างไกลจากเบน เนื่องจากเกวนต้องเข้ามหาวิทยาลัย เควินเลยไปหางานและบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยของเกวนเพื่อจะได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม บอกแล้วเควินมันหน้าหมี เบนเลยได้คู่หูใหม่อย่างรุกมาร่วมผจญภัยในครั้งนี้แทน โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ หกจุดสี่ คะแนนครับ ภาคต่อไปภาค Reboot เป็นภาคที่เอา Ben ten มายำ ภาค Omniverse ยังพอทน ภาค Reboot นี่พอเลย โดยภาคนี้เป็นการทำซ้ำขึ้นมาใหม่ โดยอ้างอิงจากซีรีส์ดั้งเดิม แต่เนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ สองจุดแปด คะแนน ต่อไปเป็น The Movie บ้างครับ กับ Ben ten Secret of the Omnitrix เมื่อ Omnitrix นับถอยหลังสู่การทำลายตัวเอง เบนและเกวนจึงต้องร่วมมือกับ Test Tag เพื่อออกตามหาผู้สร้าง Omnitrix ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยภาคนี้ทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดสาม คะแนนครับ ต่อไปเป็น The Movie ปิดจบภาคคลาสสิกกับ Ben ten Destroy All Alien โดยภาพมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ภาคนี้โดยทำคะแนนไปได้ ห้าจุดเก้า คะแนนครับ ต่อไปเป็น The Movie Ben ten Alien Swarm เป็นฉบับ Live Action และมีเส้นเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลหลัก ควรดูนะภาคนี้ โดยเนื้อเรื่องจะต่อจาก Ben ten Alien Force ซีซั่นสอง ก่อนที่จะขึ้นซีซั่นสาม ง่ายๆก็คือมันอยู่ตรงกลางระหว่างซีซั่นสองและซีซั่นสามนั่นแหละครับ ซึ่งจะทำคะแนนไปได้ สี่จุดหก คะแนน ต่อไปเป็น The Movie ภาค Reboot แหมขยันทำซะด้วยนะ กับ Ben ten versus The Universe โดยทำคะแนนไปได้ ห้าจุดสาม คะแนนครับ ผมขอแถมให้อีกเรื่องแล้วกันนะครับ กับ ben ten Generator Rex Hero United เพราะเรื่องนี้มีพี่เบนของเราเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย โดยทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดหก คะแนนครับผม เยอะจัด เอาละครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ครับ